จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบมากมายเลยทีเดียวครับหลังจากที่เรานะครับพาทุกคนไปดูความเสียหายในพื้นที่บริเวณแม่สายกันมาแล้ว ตอนนี้ครับเราพาทุกคนปักหลักที่อำเภอเมืองครับนั่นก็คือบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะครับที่นี่ก็ได้รับความเสียหายไม่แพ้กันเลยนะครับทีมช่างพันแกร่งอาสาของเราครับก็เลยเอาที่นี่เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของการฟื้นฟู
รวมถึงเราจะพาทุกคนไปดูภาพความประทับใจทางฝั่งของผู้บริหารปูนดอกบัว รวมถึงร้าน HOMESHOW by ทรัพย์สกล 1994 และร้านผกาพันธ์วัสดุก่อสร้างที่เขาร่วมบริจาคปูนดอกบัวครับ
แล้วก็มีเพจอีจันลงพื้นที่ไปดูภาพความประทับใจของการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้พร้อมๆกันครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องลงพื้นที่แล้วครับไปดูการทำงานของทีมช่างพันแกร่งอาสาของเรานะครับและช่างพันแกร่งอาสาของเราในวันนี้ครับนั่นก็คือพี่มิกจากเรือนจำกลางเชียงรายกรมราชทัณฑ์ ก็คือพูดง่ายๆเลยฮีโร่ของเราในโซนฝั่งนี้ก็คือพี่มิกคนนี้แหละครับทุกคนครับตอนนี้หลักๆแล้วนะครับที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมีทั้งหมดกี่หลังแล้วครับพี่มิกครับ
ตอนนี้ที่เราได้ช่วยเหลือร่วมกับทางเพจอีจันนะครับเนาะก็จะมีบ้านแคววัวดำเราขึ้นไปละ2หลังตอนนี้นี่หมู่บ้านรวมมิตรตอนนี้เราขึ้นไปละ7หลัง
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ ที่เหลือก็อยู่ระหว่างรอดำเนินการจากบ้านหลังที่เสร็จต่อไปครับ
ตอนนั้นน่ะตอนที่พี่มิกกับเพจอีจันลงพื้นที่ในการสำรวจสภาพที่เห็นเป็นยังไงบ้างครับพี่
สภาพที่เห็นตอนแรกคือ โอ้หนักมากครับสงสารชาวบ้านนะครับเพราะว่า
ครับ
น้ำท่วมสูงมากครับประมาณ3เกือบ3เมตรนะครับแล้วก็มันมีดินโคลนด้วย
ครับ
เพราะว่าสภาพในบ้านคือ โคลนอยู่ข้างในบ้านทั้งหลังครับ
ครับป่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าปูนดอกบัวของเราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับในการคืนรอยยิ้มให้กับพี่ๆเขา มาครับเราเข้ามาดูภายในตัวบ้านกันบ้างดีกว่านี่คือบ้านหลังที่พี่มิกกับพี่ๆจากกรมราชทัณฑ์เนี่ยช่วยกันสร้างขึ้นมา
ครับ
เพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านเขาไปสภาพบ้านก่อนหน้านี้คือไม่เหลืออะไรเลย
ครับบ้านหลังนี้คือไม่เหลืออะไรเลยครับสภาพบ้านตอนที่มาเจอนะครับเนาะเขาเรียกฟากไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยครับคือที่มันไปทั้งหลังคือมันเป็นโครงสร้างของไม้ที่อาจจะก่อสร้างโดยไม่ได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็ไปกับน้ำเราก็จะมาทำดำเนินการสร้างให้ใหม่เพื่อให้มันมั่นคงแข็งแรง
ครับ ครับ
กว่าบ้านหลังเดิมที่มันลอยไปหายไปกับน้ำครับ
ครับผมจากเดิมที่เป็นบ้านแบบไม้ไผ่ตอนนี้คือเริ่มมีความแข็งแรงจะได้อยู่อย่างสบายใจแล้วก็ขนาดก็กว้างขวางนะครับ
ใช่ครับ ครับบ้านหลังนี้ก็ขนาด6
คือ
คูณ 6นะครับเนาะ
6 คูณ 6 ครับ
ครับ 1ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำแล้วก็เราจะทำแบบตัวอาคารโล่งๆให้เขาใช้พื้นที่
ครับ
อเนกประสงค์เนาะแล้วแต่ว่าจะเป็นห้องครัวเป็นห้องอะไรอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับที่เราได้ดำเนินการสร้างบ้านนะครับคือสภาพบ้านหลังเก่ามันอยู่ไม่ได้แล้วคือ
ครับ คือจะซ่อมก็ซ่อมไม่ได้แล้วล่ะ
ซ่อมไม่ได้เลยครับเพราะว่าดินอยู่ข้างในเยอะมากครับจะเอาออกก็ลำบากเราก็เลยตัดสินใจร่วมกับพี่จันว่าสร้างให้ใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ยครับขอขอบคุณทางปูนซีเมนต์ตาดอกบัวเนี่ยนะครับที่ช่วยสนับสนุนปูนซีเมนต์ให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม
ดินมันเข้าไปเยอะ ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ให้พวกผมเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างบ้านให้ผู้ประสบภัยในครั้งนี้ครับ
ครับ คุณลุงเล่าให้ผมฟังหน่อยตอนที่น้ำท่วมอ่ะมันมายังไงมันเสียหายขนาดไหนครับคุณลุงสุทัศน์ครับ
ก็ วันที่10นะตอนเย็น
ครับ
น้ำมา ก็ ผมเอาอะไรไม่ทันเลย
คือเอาอะไรไม่ทันเลย
ไม่ทันนะเขาบอกให้เก็บขึ้นที่สูงก็ขึ้นข้างบนแล้ว
ครับ
ถึงนู่นเลยครับ
แล้วคุณลุงใช้ชีวิตยังไงตอนน้ำท่วมครับเนี่ย
ก็ เสื้อผ้าไม่มีอะไรเลย
ครับ
ใส่ชุดเดียว
ครับ
ก็ขึ้นไปนอนที่โบสถ์
แล้วบ้านล่ะลุงพอเรากลับมาเห็นแล้วสภาพบ้านเป็นอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างลุง
ก็ เสียใจ
ครับ อ๋อ มันไม่เหลืออะไรเลยนะลุงเนาะ
ไม่เหลือ
พอเรามาเห็นว่ามีทีมเขามาช่วยเราสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับขอบคุณทุกคนครับ
อะไรกัน
ที่ช่วย สร้างบ้านใหม่ให้ผมครับ ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้คุณลุงนะครับสู้ต่อไปครับคุณลุงครับ
ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับ
แม่เห็นบ้านแล้วเป็นยังไงบ้าง
สวย
เล่าให้ฟังหน่อยตอนน้ำท่วมอ่ะมันเดือดร้อนยังไงบ้างจ๊ะบ้านมันเป็นยังไงบ้าง
ผ่านหมดเลย
บ้านมันพังหมดเลยใช่ไหมแล้วอยู่กันกี่คน
4-5 คน
4-5 คน บ้านหลังหนึ่ง4-5 คนแม่อยู่ด้วยไหมจ๊ะ ไม่ได้อยู่
อันนี้เป็นที่
อันนี้เป็นพี่สาวของแม่ใช่ไหม บ้านมันพังหมดเลยแม่ได้อะไรติดตัวกลับไปบ้างตอนน้ำท่วม
ไม่ได้เลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอจ๊ะแล้วอยู่ยังไงตอนนั้นน่ะ ตอนที่บ้านพังอ่ะ
ก็ อยู่ไม่ได้ก็ไปนอนบ้านพี่สาว
อ๋ออยู่ไม่ได้ต้องมาอยู่บ้านพี่สาวแล้วบ้านแม่ล่ะจ๊ะโดนไหม ไม่โดนโชคดีไปแล้วแม่เป็นยังไงบ้างเห็นพี่ๆเขามาสร้างบ้านให้เรา
พ่อแม่ดีใจ
แม่ดีใจนะครับเดี๋ยวให้แม่นะเป็นตัวแทนนะขอบคุณหน่อยแล้วกันนะ
ขอบคุณพี่ๆที่มาสร้างบ้านให้ สวยดี นะดูแม่ดีใจมากขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ครับความสูญเสียทั้งหมดนะครับได้ถูกแทนที่ด้วยรอยยิ้มและธารน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับเราได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ทำงานในการฟื้นฟูและก็ซ่อมแซมนะครับ
ขอบคุณปูนดอกบัวครับ ขอบคุณร้าน HOMESHOW by ทรัพย์สกล 1994 ขอบคุณร้านผกาพันธ์วัสดุก่อสร้าง ขอบคุณเพจอีจันที่เป็นกระบอกเสียงครับ
ขอบคุณกรมราชทัณฑ์ครับที่ให้พี่ๆเขามาช่วยดูแลพ่อแม่พี่น้องที่เชียงรายนะครับแล้วก็ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศที่ร่วมด้วยช่วยกันครับขอให้ทุกคนเข้มแข็งและมีหัวใจที่แข็งแกร่งครับ